มีใครไม่เคยมาไหม ยกมือให้ดูหน่อย สองความคนหนึ่งเหรอเคยฟังซีดีไหมไม่เคยมา ไม่เคยเลยเหรอ ไม่เคยแล้วจะรู้เรื่องเหรอ ยากเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไม่เคยฟังเลย แต่ถ้าฟังสักสองสามครั้งหรือเคยฟังซีดีแล้วไม่ยากอะไร การปฏิบัติธรรมมันคือการเรียนรู้ตัวเอง เราจะเรียนรู้จนกระทั่งวันหนึ่งนะเราสามารถมีชีวิตอยู่แบบไม่ทุกข์ มีความทุกข์น้อยๆหรือไม่ทุกข์เลยถ้าไม่ทุกข์เลยนี่ฆราวาสทำยาก ชีวิตของฆราวาสมันปนเปื้อนมาก มันอยู่ที่เราจะเรียนรู้ตัวเองนะความทุกข์มันอยู่ที่กายความทุกข์มันอยู่ที่ใจเราจะเรียนรู้ลงที่กายที่ใจ จนกระทั่งสามารถไม่ทุกข์ได้ กายกับใจมันทุกข์นะ แต่เราไม่ทุกข์กับมันด้วย อยู่ที่ความไม่ยึดถือไม่ยึดถือแล้วไม่ทุกข์ เป็นศาสตร์ที่แปลกมากเลยศาสตร์ทั้งโลก ต้องการความพ้นทุกข์ต้องการหนีทุกข์ไม่อยากเจอทุกข์ ศาสนาพุทธกลับสอนให้รู้ทุกข์ให้เรียนรู้ไปปัญหาอยู่ที่ไหนก็เรียนรู้มันเข้าไปไม่หนีนะ คนในโลกชอบหนีปัญหาเวลากลุ้มใจขึ้นมาก็ไปดูหนังฟังเพลงกินเหล้าอะไรหนีปัญหาไป ถ้าไม่หนีปัญหาก็วิ่งชนเลย ไม่สามารถจะทำตัวเป็นแค่ผู้สังเกตการ ถ้าทำตัวเป็นผู้สังเกตการนะเห็นปรากฏการณ์มันผ่านต่อหน้าต่อตา เราเป็นแค่คนดูไม่ได้เดือดร้อนด้วย เหมือนเราเห็นคนอื่นไม่สบายเราไม่ได้กลุ้มใจด้วย แต่พอเราเห็นว่าร่างกายเราไม่สบายเราก็กลุ้มใจ เราจะสามารถฝึกจนกระทั่งเห็นกายเห็นใจอันเนี้ย เหมือนเห็นกายเห็นใจคนอื่นเลย ความจริงมันลึกซึ้งกว่านั้นอีกขั้นหนึ่งคือเห็นว่ามันไม่มีคนเลย นี่ฟังแล้วยากนะแต่ว่า ถ้ารู้วิธีปฏิบัติแล้วไม่ยาก วิธีปฏิบัติก็คือรู้สึกตัวขึ้นมาก่อน step ที่หนึ่งนะรู้สึกตัว คนในโลกไม่รู้สึกตัวไม่เคยมีคนรู้สึกตัวหรอก มีแต่คนหลง คนส่วนใหญ่หลงไปอยู่ในโลกของความคิด คิดไปเรื่อยๆวันๆนึงคิดรู้เรื่องที่คิดอย่างเบอร์แปดเนี่ยกำลังหลงไปคิด หลงไปคิดเบอร์ยี่สิบก็หนีไปคิดใช่ไหมหกสิบสี่ก็หนีไปคิด รู้เบอร์ของตัวเองด้วยนะไม่ใช่หลวงพ่อเรียกแล้วก็ไม่รู้ว่าใครอีกนะ ใจมันหนีไปคิดแล้วมันไม่รู้กายไม่รู้ใจ เรียกว่าเราหนีความจริงเลย งั้นต้องรู้สึกตัวนะ step ที่หนึ่งรู้สึกตัว พอรู้สึกตัวแล้วอย่ารู้สึกอยู่เฉยๆให้คอยรู้กายให้คอยรู้ใจไว้ กายกับใจก็จะแสดงไตรลักษณ์ให้ดูมันไม่เที่ยง มันมีแล้วไม่มีไม่มีแล้วก็มี มันเป็นทุกข์คือมันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลาร่างกายถูก เวทนาบีบคั้น นั่งอยู่ก็เมื่อยใช่ไหมต้องขยับ ยืนก็เมื่อยเดินก็เมื่อยนอนก็เมื่อยเนี่ยมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา หายใจออกก็ทุกข์นะ หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจไปเรื่อยๆลองหายใจออกอย่างเดียวสิเดี๋ยวก็รู้ว่าทุกข์ไหม หรือหายใจเข้าอย่างเดียวเดี๋ยวก็รู้ว่าทุกข์ไหม งั้นเราก็ขยับตัวเปลี่ยนอิริยาบถ หายใจก็เปลี่ยนหายใจออกเป็นเข้าเข้าเป็นออกอะไรเงี้ย เรียกว่ามันปิดบังทุกข์ไว้อิริยาบถปิดบังตัวทุกข์ไว้ทุกข์ของกาย ส่วนจิตใจเราเป็นทุกข์เพราะว่าถูกตัณหาถูกความอยากเนี่ยบีบคั้นตลอดเวลา มันถูกบีบคั้นพวกเราภาวนาแต่หลวงพ่อมาช่วงหนึ่งจะเห็นเลยจิตมันถูกเค้นทั้งวันดูออกยัง ทันทีที่เกิดความอยากนะมันมีแรงเค้นเกิดขึ้นในใจ งั้นวันๆนะมีแต่ความทุกข์เพราะวันๆมีแต่ความอยาก กายนี้ใจนี้เป็นอนัตตา เป็นอนิจจังคือมันมันมีแล้วมันไม่มีไม่มีแล้วมันมีขึ้นมา เป็นทุกขังคือมันถูกบีบคั้น เป็นอนัตตาคือมันบังคับไม่ได้มันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง อย่างร่างกายเนี่ยมันเป็นอนัตตา เพราะจริงๆมันเป็นวัตถุเป็นส่วนหนึ่งของโลก มนุษย์จริงๆนะเป็นแค่เศษธุลีขี้ผงเล็กๆในจักรวาลในโลกเท่านั้นเล็กนิดเดียว แต่ว่าไปแล้วมนุษย์เหมือนสัตว์เลี้ยงของโลกนะ มนุษย์เป็นของโลก แต่มนุษย์คิดว่าโลกเป็นของฉัน เหมือนทุเรศทุเรศนะ คิดว่าโลกเป็นของเรา จริงๆเราเป็นของโลก เป็นเศษขี้ฝุ่นขี้ผงอยู่นะ ร่างกายนี้ไม่นาน หน้าตาในห้องนี้คงไม่เกินร้อยปีก็ต้องคืนใช่ไหม คืนร่างกายนี้ให้โลกไป งั้นร่างกายนะไม่ใช่ตัวเราเพราะมันเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุยืมโลกเข้ามาใช้ชั่วคราว ถึงวันหนึ่งก็ต้องคืน นี่บางคนก็หวงนะ พอยืมเข้ามาใช้แล้วไม่รู้ว่าของเราไม่ไม่รู้ว่าเป็นของยืมมาคิดว่าของเรา อยากให้มันอยู่นานๆอยากให้มันมีความสุขตลอดไปซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ร่างกายเนี้ย ร่างกายมันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาร่างกายวันหนึ่งต้องแตกสลายไป ถ้าเราไปอยากในสิ่งที่เป็นไม่ได้นะมันทุกข์มากขึ้นอีกทุกข์ทางใจคราวนี้ เราเห็นความจริงว่าร่างกายนี้มันยืมเข้ามาใช้นะวันหนึ่งก็แตกสลายไปรู้ความจริงนี้ไม่ทุกข์ ร่างกายนี้จะแก่จะเจ็บจะตายจิตไม่ทุกข์ไปด้วย ส่วนจิตใจก็เป็นอนัตตาเหมือนกันร่างกายเป็นอนัตตาเพราะมันเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุ จิตใจมันเป็นอนัตตาในอีกมุมหนึ่ง ในมุมของการที่ว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับ อย่างจิตของเรานั้นมันทำงานทั้งวันทั้งคืนดูออกไหม ใครที่ฝึกมาช่วงหนึ่งนะไม่กี่วันก็เห็นแล้วล่ะจิตมันทำงานทั้งวันทั้งคืน ห้ามมันไม่ได้บังคับมันไม่ได้ดูออกไหมมันทำงานเองเบอร์ร้อยสามดูออกไหม ทำของมันทั้งวันนะ อย่างเบอร์เบอร์เก้าอย่างเงี้ยหนีไปคิดเนี่ยก็หนีของมันเองนะ แล้วไปของมันเองใจมันไหลไปถลำลงไป เบอร์เก้าเจ็ดเห็นไหมใจหนีไปแล้วใจลอย โบราณเรียกดีนะใจลอยนี่มันลอยขึ้นข้างบนเลย ลอยไป ใจมันทำงานได้เอง บังคับมันไม่ได้นะเพราะงั้นมันเป็นอนัตตาหมายถึงว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับของเรา ในการที่เรามาคอยเห็นกายเห็นใจนะเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความยึดถือในกายในใจจะค่อยๆลดลง ถ้าเห็นแจ่มแจ้งนะมันจะไม่ยึดถือเลยถ้าไม่ยึดถือเลยนะกายใจเป็นอะไรเนี่ยเราจะไม่ทุกข์ละ ทุกวันนี้กายใจเป็นอะไรนิดหนึ่งเราก็ทุกข์แล้วน้ำเกี่ยวหน่อยหนึ่งก็ทุกข์แล้ว เป็นอะไรนิดหน่อยก็ทุกข์แล้ว ถ้าคนภาวนาดีๆนะเป็นยังไงก็ไม่ทุกข์นะ อย่างหลวงพ่อวันชัยเพิ่งตายไม่นานนะ หลวงพ่อวันชัยร่างกายมันจะตายนะนอนดูมันเลย ดูมันตาย ถ้าไม่กลุ้มใจกับมันนะไม่ได้อยากให้มันไม่ตาย เห็นถ้าเราเจ็บหนักจะตายเราอยากให้มันไม่ตายนะกลุ้มใจตายเลย นี่ท่านเห็นว่าร่างกายมันตาย ยอมรับความจริง ว่าร่างกายนี้ถึงวันหนึ่งมันแตกสลายยอมรับได้นะไม่ทุกข์ละ เหลือแต่ความทุกข์ทางร่างกายนะจิตใจไม่ทุกข์นะ พอเราค่อยฝึกนะวันหนึ่งเราจะไม่ทุกข์อะไรเกิดขึ้นในกายในใจเราไม่ทุกข์ขนาดเกิดขึ้นกับกายใจยังไม่ทุกข์เลยแล้วเกิดกับสิ่งอื่นมันจะทุกข์ได้ยังไง ทุกวันนี้เราทุกข์ไปหมดนะเพราะว่าเรายึดกายยึดใจไว้ก่อน ว่าเป็นตัวเรา แล้วก็ยึดสิ่งที่แวดล้อมอยู่ว่าเป็นของเรา กายกับใจเป็นตัวเราใช่ไหม ลูกเมียสามีอะไรเงี้ย ก็เป็นของเราบ้านของเรา รถของเราทรัพย์สมบัติของเราชื่อของเรา ตำแหน่งหน้าที่การงานของเราของเราทั้งหมดเลย ถ้าของเราเสียไปนะก็เดือดร้อนถ้าของคนอื่นเสียไปไม่เดือดร้อนนะ เราใครฝึกนะฝึกไปแล้ววันหนึ่งมีแต่ความสุขล้วนๆเลย บอกไม่ถูกว่ามีความสุขขนาดไหน สัมผัสความสุขของธรรมะทีแรกนะเหมือนน้ำตาร่วงเลยนะ อะไรมันจะสุขได้ขนาดนี้สุขจนเหมือนกับธาตุขันธ์ร่างกายจิตใจของมนุษย์ธรรมดานี่จะทนอยู่ไม่ได้ เหมือนแทบจะแตกสลายเลย มันสุขมากนะ เคยมีคนคนหนึ่งชื่อ พญามิลินพระเจ้ามิลินนะไปถามพระนาคเสน บอกเคยได้ข่าวว่าเคยได้ยินเขาพูดกันบอกว่า ถ้าบรรลุพระอรหันต์แล้วเป็นฆราวาสเนี่ย ต้องตาย ตายในวันเดียวเลยไม่ใช่เจ็ดวันนะเจ็ดวันเนี่ยคัมภีร์ชั้นหลังหลังลงมาอีก ไอ้ตายในเจ็ดวันนะมันแง่แง่อยู่แล้วตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์อะ ใครๆมันก็ตายในเจ็ดวันไม่ตายในวันที่แปด นี่บอกตายในวันเดียว พระเจ้ามิลินก็เลยจัดการเลยเนี่ยนี่จุดอ่อนของศาสนาพุทธแหละ เอซัตพระนาคเสนเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะอรหัตผลอรหัตมรรคเนี่ยนะเหมือนยาพิษแท้ๆเลย โดนเข้าไปแล้วตายเลยไม่ดีไม่ใช่ของดีของวิเศษ แล้วทำไมพระอยากได้อยากตายแล้วตายวิธีอื่นก็ได้เยอะแยะไปเห็นไหม พระนาคเสนท่านฉลาดนะท่านก็ตอบบอกว่าไม่ใช่ว่า อรหัตมรรคอรหัตผลไม่ดี แต่มันเป็นเพราะว่าธาตุขันธ์กายใจของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ดีพอ มันไม่มีคุณสมบัติไม่มีคุณภาพพอที่จะรองรับสิ่งซึ่งดีงามป่านนั้น ไม่ใช่ว่าอรหัตมรรคอรหัตผลไม่ดี แต่ร่างกายจิตใจของเราเนี่ยมันไม่มีคุณภาพพอที่จะรองรับสิ่งที่ดี ถ้าอ่านตรงนี้นะฟังก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะตาย ถ้าลองไปสัมผัสเองจะรู้นะมันเหมือนจะตายจริงๆนะ มันมีความสุขมากจนร่างกายจิตใจนั้นทนไม่ไหว แต่ว่าไม่ตายหรอกนะ รีบๆไปบวชแล้วไม่ตายหรอก ถ้าไปอยู่กับฆราวาสนานๆก็คงตายเพราะมันไม่เหมาะ ไม่เหมาะแต่พวกเราอย่ากลัวนะ หน้าตาส่วนใหญ่ในชาตินี้ไม่เป็นพระอรหันต์หรอกไม่ต้องกลัวหรอกนะ พากเพียรให้เต็มที่แล้วชาติต่อไปเผื่อจะได้เป็น ชาตินี้ได้โสดาก็บุญเหลือหลายแล้วนะ อีสานท่านบอกบุญหลายแล้ว โสดา อย่าว่าแต่โยมเลยเดี๋ยวนี้พระยังยากเลย ครูบาอาจารย์ท่านบอกมีพระมาเล่าแล้วบอกหลวงปู่หลอดท่านบอกว่าสมัยก่อนนั้นได้กันเยอะแยะไปหมดเลย คนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้ใครไม่ได้นี่เชยแหลกเลย บอกมาถึงยุคนี้แล้วบวชกันจนแก่แล้วบางทีเพิ่งจะได้โสดาก็มีส่วนมากบอกอินทรีย์มันอ่อนลง พวกเราอินทรีย์อ่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ สังเกตใจของเราเองสติเราเกิดบ่อยไหม จิตใจเราตั้งมั่นไหม เราเห็นความจริงของกายของใจบ่อยไหม ถ้าสติเราเกิดบ่อยใจเราตั้งมั่นเป็นแค่คนรู้คนดูบ่อยๆเห็นความจริงในกายในใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบ่อยๆก็เรียกอินทรีย์เรากล้าแข็ง คนที่อินทรีย์กล้าแข็งก็บรรลุเร็วเรียกขิปปาภิญญาบรรลุเร็ว ถ้าอินทรีย์อ่อนเนี่ยบรรลุช้าเรียกว่าทันธาภิญญาบรรลุช้า นี่อินทรีย์นะเบื้องต้นมันอ่อนทุกคนแหละ มันอยู่ที่พัฒนาขึ้นมา ฝึกจิตฝึกใจไปหัดสังเกตสภาวะไป อะไรเกิดขึ้นในกายคอยรู้สึกอะไรเกิดขึ้นในจิตคอยรู้สึกเนี่ยจะมีสติ มีสติร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกเนี่ยเรียกว่ามีสติ พอรู้สึกแล้วถ้าใจเราตั้งมั่น ไม่เข้าไปแทรกแซงจิตใจเราตั้งมั่นเรียกว่ามีสัมมาสมาธิ มันจะเกิดปัญญาถ้าจิตใจไม่มีสัมมาสมาธิใจไม่ตั้งมั่นแต่ใจไหลไป ใจไหลไปอยู่ที่อารมณ์นะจะไม่มีปัญญาเห็นไตรลักษณ์แต่จะไปเกิดนิมิตต่างๆแทน เช่นหลายคนเดินจงกรมนะยกเท้าย่างเท้าเนี่ย จิตมันเป็นแนบอยู่ที่เท้า เดินไปเดินไปตัวลอยตัวเบาตัวโคลงนะนั่นอาการของปีติทั้งสิ้นอาการของสมถะ ไม่เห็นไตรลักษณ์นะ แต่ถ้าใจเราตั้งมั่นอยู่เห็นร่างกายมันเดินไปใจตั้งมั่นอยู่ต่างหากนะมันจะรู้สึกทันที เหมือนเห็นคนอื่นเดิน จะรู้สึกทันทีเลยเห็นเหมือนคนอื่นเดิน เวลาเวทนาเกิดขึ้นนะถ้าใจเราไหลไปอยู่กับเวทนามันจะรู้สึกว่าเราเจ็บเราปวด หรือเราสุขเนี่ย แต่ถ้าจิตมันตั้งมั่นอยู่มันจะเห็นเลยความเจ็บความปวดเป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่จิตใจของเราหรอกความเจ็บความปวดเป็นอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่ร่างกายด้วย มันจะเริ่มเห็นมันแยกออกไป มันอยู่ที่ใจตั้งมั่นนั้นถึงจะเห็นไตรลักษณ์ได้ หรือใจเราตั้งมั่นอยู่เราจะเห็นเลยความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นเหมือนคนเดินผ่านหน้าบ้านไม่เกี่ยวกับเราเดินอยู่ห่างๆด้วย เดินอยู่ไกลๆเห็นคนผ่านนอกศาลาเดินข้างๆ ใจอยู่ต่างหาก สังขาร คือความปรุงดีปรุงชั่ว โลภโกรธหลงทั้งหลายมันอยู่ห่างๆเริ่มเห็นแล้วมันไม่ใช่ตัวเราเห็นไหมถ้าใจตั้งมั่นเราจะเห็นเลยสิ่งทั้งหลายมันไม่ใช่ตัวเราหรอก ตัวจิตล่ะจิตมันเป็นผู้รู้ผู้ดูมันจะไม่อยู่ห่างๆหรอกจิต เราจะไปดูว่าจิตอยู่ห่างๆไม่ได้นะมันไม่เหมือนกาย ไม่เหมือนเวทนาไม่เหมือนสังขาร สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่จิตเวลาดูแล้วมันจะรู้สึก สิ่งเหล่านั้นเป็นเรียก objective เป็นสิ่งที่ถูกรู้จิตเป็นผู้รู้ผู้ดู งั้นตัวจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูเราจะดูว่ามันอยู่ห่างๆเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูว่าจิตอยู่ห่างๆเราดูจิตมันเกิดดับไป เดี๋ยวจิตก็เกิดที่ตาเดี๋ยวจิตก็เกิดที่หูเดี๋ยวจิตก็เกิดที่ใจ เกิดที่ตาเกิดที่หูเกิดที่ใจนี่เกิดบ่อย เกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายก็น้อยลงไป อย่างนั่งฟังหลวงพ่อพูดรู้สึกไหมบางครั้งมองหน้า มองหน้าหลวงพ่อบางครั้งตั้งใจฟัง ขณะที่ฟังกับขณะที่มองนะ คนละขณะกัน ลองตั้งใจฟังซิจะเห็นว่าหน้าหลวงพ่อเบลอไป หน้าหลวงพ่อจะเบลอๆไป ขณะที่ที่มองเสียงหลวงพ่อก็จะเบลอไป ฟังเสียงไม่ออก ในขณะที่ฟังเสียงใช่ไหมฟังสักพักหนึ่ง สองสามคำ ต้องสลับไปคิด แปลความหมายของเสียงที่หลวงพ่อพูด เห็นไหมเราฟังไปคิดไปฟังไปคิดไปสลับไปเรื่อยๆ นี่แหละมันจะแสดงให้เราเห็นว่าจิตมันเกิดดับได้ หรือถ้าดูจิตที่เกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้นะอันนี้บางคนดูไม่ไหวดูยาก เราดูจิตซึ่งเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง เช่นจิตเผลอไปคิด จิตเผลอไปคิดเนี่ยมันอันหนึ่งนะพอเรารู้สึกว่าจิตเผลอไปคิดเนี่ย จิตที่เผลอไปคิดดับไปแล้วเกิดจิตที่รู้สึก รู้ว่าตะกี้เผลอไปคิดเป็นจิตอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้น นี่จิตที่รู้สึกตัวเนี่ยอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็เผลอไปคิดครั้งใหม่เห็นไหมจิตที่รู้สึกตัวก็ดับเกิดจิตที่หลงไปคิดใหม่ เนี่ยเห็นอย่างนี้เรื่อยๆนะเดี๋ยวก็หลงไปเดี๋ยวก็รู้สึกเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็รู้สึกนะ ถ้าพวกที่ปฏิบัติหน่อยก็มีสามอันนะพวกไม่ปฏิบัติก็มีสอง พวกที่ไม่เคยปฏิบัตินะ หลงไปแล้วก็รู้หลงไปแล้วรู้นี่ ถ้ามันเริ่มปฏิบัติ ส่วนพวกที่ปฏิบัติชำนาญพอหลงไปแล้วก็รู้แล้วจะมาเพ่ง อดเพ่งไม่ได้ ชอบไปเพ่ง เนี่ยคนที่ไม่เคยปฏิบัตินะสบายกว่าตรงนี้แหละ แต่ว่าพอหัดรู้หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้สักพักหนึ่งนะก็กลับมาเพ่งเหมือนกันแหละอดไม่ได้หรอก งั้นจิตใจก็วนเวียนอย่างนี้จิตที่หลงไปก็ดวงหนึ่งจิตที่รู้สึกตัวก็เป็นอีกดวงหนึ่งคนละขณะกันจิตที่ไปเพ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งคนละขณะกันดูมันหมุนไปอย่างนี้ มีแต่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ บางคนดูจิตที่หลงไม่เป็นก็ดูจิตที่โลภก็ได้จิตที่โกรธก็ได้ บางคนขี้โมโห โมโหตลอดเวลานะอะไรกระทบนิดนึงก็โมโหแล้วขัดใจตลอดเวลา นั่งอยู่ดีๆนะแค่นึกถึงอะไรนิดนึงก็ขัดใจขึ้นมาแล้ว นั่งอยู่เฉยๆยุงบินผ่านหน้าห่างสามเมตรยังขัดใจเลย มันยังไม่เข้าใกล้ก็โมโหแล้ว ถ้าเราเป็นคนขี้โมโหนะเราก็คอยสังเกตจิตจิตเรามีสองแบบ จิตที่ขี้โมโหกับจิตที่ไม่ได้โมโหมีสองอันเองเนี่ยมันเกิดสลับกันไปเรื่อยเดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็ไม่โมโหนะ ถ้าคนไหนขี้โลภอยากทั้งวันความจริงทุกคนนะอยากทั้งวันแต่บางคนมองไม่เห็น เดี๋ยวก็อยากดูเดี๋ยวอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากสัมผัสทางกายอยากคิดอยากนึกอยากปรุงอยากแต่งอยากปฏิบัตินี่สารพัดอยากเลย ถ้าเราดูสภาวะอยากได้นะเราก็จะเห็นจิตสองอย่างจิตเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยากเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็ไม่อยากทำไมต้องดูคู่เป็นคู่คู่จิตหลงไปกับจิตที่รู้สึกนี่ไม่หลงจิตที่โลภกับจิตที่ไม่โลภจิตที่โกรธกับจิตที่ไม่โกรธทำไมดูเป็นคู่คู่ดูเป็นคู่คู่จะเห็นไตรลักษณ์ จะเห็นไตรลักษณ์ถ้าแต่ละตัวไม่คงที่หรอกจิตที่โกรธก็อยู่ชั่วคราวหายไปมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นี่เห็นจิตที่รู้สึกตัวขึ้นมาแล้วนะแป๊บเดียวโมโหอีกแล้วห้ามมันไม่ได้ คอยสังเกตนะเนี่ยจิตมันเกิดดับไปเรื่อย ต่อไปสติปัญญามันแก่กล้าขึ้นมาใจมันตั้งมั่นขึ้นมา สติสมาธิอะไรนี่พร้อมขึ้นมา มันจะเห็นชัดเลย จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปมีช่องว่างมาคั่นด้วยนะมีช่องว่างมาคั่นอย่างจิตที่รู้กับจิตที่เผลอเนี่ยคนละดวงกันเห็นชัดๆเลยขาดท่อนออกจากกันขาดเป็นช่วงช่วงช่วง การที่เห็นจิตมันขาดเป็นดวงดวงเป็นช่วงช่วงไม่ใช่มีดวงเดียวทั้งวันทั้งคืนหรือทั้งชาติ นี่จะทำให้เราละความเห็นผิดว่าจิตเป็นตัวเป็นตนได้นั่นตรงที่ตะลุยเอาให้เห็นว่าจิตไม่ใช่ตัวใช่ตนนี้ยากที่สุด ถ้าคนไหนภาวนาแล้วเห็นจิตไม่ใช่ตัวเรานะขันธ์อื่นๆไม่ใช่ตัวเราอัตโนมัติเลยมันง่ายเพราะขันธ์อื่นๆนะมันง่ายนิดเดียวมันเป็นของถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วมันดูง่ายอยู่แล้ว แค่รู้สึกตัวขึ้นมาก็เห็นทันทีแล้วว่าร่างกายนี้เวทนานี้กุศลอกุศลไม่ใช่ตัวเรา ไอ้จิตนะดูยากมากเลยที่จะเห็นว่าไม่ใช่ตัวเรา อันนี้ไม่ใช่ หลวงพ่อพูดเองพระพุทธเจ้าสอนไว้ ท่านบอกว่าคนศาสนาอื่น คนซึ่งไม่ได้ฟังธรรมะของท่านเนี่ย บางคนนะสามารถเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเห็นได้ แต่ไม่มีใครหรอกที่จะเห็นได้ว่าจิตไม่ใช่ตัวเราเว้นแต่ได้ศึกษาปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธนี้ งั้นแต่ละคนจะรู้สึกจิตคือตัวเรานะ ทุกๆคนแหละ นี่พอมีจิตเป็นตัวเราแล้วมันเกิดมิจฉาทิฏฐิสองพวกพวกหนึ่งคือจิตเที่ยง ร่างกายตายไปแล้วจิตออกจากร่างนี้ไปเกิดใหม่ เนี่ยพวกเราชอบเชื่ออย่างนี้เยอะนะนี่เป็นมิจฉาทิฏฐิชื่อว่าสัสสตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐินะตายไปแล้วจิตวิญญาณดวงนี้ออกจากร่างไปเกิดใหม่ ใครรู้จักปูเสฉวนมั้งรู้จักไหม นะมันออกจากหอยใช่ไหมออกจากเปลือกหอยอันหนึ่งไปอยู่เปลือกหอยอีกอันเราคิดว่ามันปูตัวเดิมจิตของเราเนี่ยดวงเดิมแต่มันออกจากร่างนี้ไปเข้าร่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะ นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งซึ่งพวกเราเป็นเยอะ ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะเราจะคิดว่านี่แหละ เราเป็นชาวพุทธเราเชื่อเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดของพุทธไม่ได้เวียนว่ายตายเกิดแบบปูเสฉวนนะ ถอดจากร่างนี้ไปร่างนั้นแต่มันเกิดดับตลอดเวลาจิตดวงหนึ่งเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับจิตในอัตภาพร่างกายนี้เกิดแล้วดับไปเกิดจิตอีกดวงหนึ่งในร่างกายใหม่ คนละดวงกันไม่ใช่ดวงเดิม แต่มันสืบเนื่องกันไป นี่อีกพวกหนึ่งถ้าเห็นว่าจิตนี้เป็นตัวเราในพวกนี้มีความเชื่ออีกว่าถ้าตายร่างกายตายเมื่อไหร่จิตนี้ก็สูญไปด้วย มันสูญไปหมดเลย พวกนี้เรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ทำไมพวกนี้เชื่อว่าสูญไปเพราะพวกนี้คิดว่า